สวนทานตะวัน สวยงาม ยังเติบโตไม่เต็มที่แต่มีดอกให้ชื่นชม ความสวยงามของทุ่งทานตะวัน ที่ Relax Garden and Pandinthongfarm รายล้อมไปด้วย ลีลาวดี และชงโคฮอลแลนด์ ทำให้เรามีความสุขกับธรรมชาติ แม้ว่าการเพาะปลูกทานตะวันชุดนี้ เราใช้เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้ และเราก็มาทำยกร่อง ให้เขาได้เติบโตเป็นแนว เมื่อตอนที่เพาะเมล็ดกันใหม่ๆนั้น ก็จะเห็นได้ว่ามันแน่นเราก็ขยับขยาย นี่นะครับ ผู้ดูแลน้องป้อม นี่ ดูแลทุ่งทานตะวันของเรา ก็สวยงามนะครับ ถูกอกถูกใจ วันนี้พอดีผมใส่สีเหลืองมาพอดีเลยนะ ก็เรียกว่าสีเหลืองเข้ากับดอกทานตะวัน เดินเลาะไปชมข้างในสักนิดหนึ่งความสวยงามของทานตะวัน ที่เสกสรรปั้นแต่งด้วยมือของเรา พวกเราชอบความงามตามธรรมชาติ ต้นไม้หลายหลาก อยู่ที่แห่งนี้มีทั้งส้ม และต้นลิ้วลู่ลมชื่นชมไปกับธรรมชาติ ฉาบชา ชอบทาด้วย ดอกบัวหลากสี มีสีม่วงสีขาวเคล้ากันไป ชื่นใจเพราะเราได้ปรุงแต่งมัน เป็นความงาม ทำให้ เจ้าแมลงมาบินตอม โอ้โหน่ากลัว มันจะมาฉกเอานะพี่น้องครับ <laughs> นี่ เมื่อกี้มันมาบิน อย่าอยู่ใกล้อาณาเขต กับตัวฉันมากเกินไปฉันจะมาดอมดม เห็นไหมนี่ ความสวยงามที่หลากสี ปึ๊บ นี่พร้อมกับ ดอกบัว ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยระหาน มีทั้งบัวตุ่มบัวบานดอกบัวไว้กลานงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ พึ่งตอมหอมบินดมกลิ่นบัว ซ่อนตัวรำพันฝันไฟ เหมือนชะนี ที่อยู่พงไพร <laughs> ร้องถูกไหมเนี่ย แล้วเราก็อยู่นี่จ้าน้องตุ๊ก มาชมมาชมดอก
ฟังจนไม่เห็นคน
อืม เห็นไหมว่าผมชอบ
บานทั้งวัน
ผมชอบต้นไม้ขนาดไหน
มันสวยแล้ว
สวย นี่แหละครับ อยากเห็นแบบนี้ นี่
พรุ่งนี้อีกจะบานเยอะกว่านี้อีก
ใช่ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห มันมีขนด้วย ต้นนี้ดอกน่าจะใหญ่ นี่ครับ ดอกทานตะวันสวยงามรับแสงแดด แผดเผาอย่างไรก็ไม่สนใจ ฉันจะรับ ความสดใส ภายใต้แสงแดดที่ทุ่ง รีแลกการ์เด้นนั่นเอง อารมณ์ดีก็เลยแต่งไปเรื่อย อ่า นี่ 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 โอ้โห ชูแวบ ต้นเดียวนะครับพี่น้องครับ ต้นเดียว มีหลายดอกครับ นี่ เห็นไหมฮะ ต้นเดียวมีหลายดอก โอ้ย ลมพัดมา ลมพัดมาอยู่ท่ามกลางทุ่งตะวัน ทุ่งทานตะวันสีทอง มีความสุขนะจิตใจก็ผ่องใส นี่ ถามว่าเอาไปกินได้ไหมไม่ได้ แต่มีความสุขทางใจครับพี่น้อง เก็บความสุขนี้ไว้ในความทรงจำ เก็บความสุขล้ำเมื่ออยู่ท่ามกลางดอกไม้ ช่วงโคฮอลแลนด์และทานตะวันสีสดใส ท่ามกลางแมกไม้สายทานมีบัว บัวสีบัวขาวบัวชมพู บุญดริกสัตบงกฎ มีมากมาย เห็นไหมพี่น้อง ดินแดนของไทย จะทำอะไรตามใจได้ตลอดกาล ต้นเล็กต้นน้อยก็ออกดอก ขอบอกว่าท่าน เราสร้างงานให้คนได้ทำกัน ทุ่งทานตะวันณแห่งนี้รีแลกการ์เด้น มีต้นไม้หลายหลากได้เห็นชม นึกนิยมดอกกุหลาบช่างงามเด่น ชวนชมแม้ดูสิ ดูลมเย็น ยี่โถเห็นดอกงามตามเวลา เดินตรงไปเราเห็น ดอกบัว ขึ้นไปทั่ว ในน้ำ ที่มองเห็น ปลูกจากกอเล็กๆและค่อยๆเป็น แตกสานเส้นออกมามากมายทีเดียว เลี้ยวมาชมตรงนี้กันดีกว่า เชิดหน้าชูตาให้เราได้มองเห็น ดูสิครับ ดอกบัวงามเด่น มีฝักให้เห็นกินได้แต่ยังไม่กิน เพราะว่าเป็นผลผลิตชุดแรก ดูแล้ว ยังไม่เด่น นี่นะครับ ดอกบัว ฝักบัวอันนี้น่าจะกินได้แล้วนะจ๊ะ โอ้โห โอ้ยงามงามงาม นี่ จืดจืดจืด ร่วมเครือนาวีจักรยนต์ปัตตภีไพศาล ร่วมทีมแผ่นดินทอง เราต้องสุขสนุกสำราญ เพราะว่าเราเบิกบาน ไปกับสายน้ำ และสายลม มีบัวน้อย รอย เลื่อน เต็มไปหมด อยากจะตัด มาถวายพระก็ทำได้ นี่ อันนี้ ไฮเดรนเยีย มาอีกแล้วไฮเดรนเยียนี่ครับ ไฮเดรนเยียงาม สวยทีเดียวนี่ เราลองดูอันนี้ ยังไม่แตกดอกนะครับแต่ใบยังสวยอยู่อันนี้แก้วจอจอมปึ๊บ ชืด งามงามงาม ความสุขของเรา อืม ชมไปเรื่อย นะครับ หลากสีหลากหลาย นี่ครับพี่น้องครับ ปึ๊บ ความงามตามธรรมชาติ เนาะ คละเคล้ากันไป และพบกันใหม่ คลิปหน้า นะครับ